โครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี ผ่านกระบวนการ PLC ของโรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อพัฒนาให้โรงเรียนมีคุณภาพและมีความพร้อมสำหรับการฝึกประสบการณ์ของนักศึกษาครูในโครงการครูรักถิ่น สอง เพื่อพัฒนาผู้บริหารและครูให้มีทักษะและนำกระบวนการ PLC มาพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการโรงเรียน และการจัดการเรียนรู้โดยนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี ให้มีคุณภาพ สาม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพของตนเอง และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามช่วงวัย สี่ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการศึกษา ทางโรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว ได้จัดโครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี ผ่านกระบวนการ PLC ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ พัฒมาศกำนิน การดำเนินกิจกรรม PLC ด้วยนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี ผู้บริหารและคณะครู ร่วมกันแต่งตั้งคณะดำเนินงาน PLC ในโรงเรียน โดยใช้นวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี เป็นการร่วมมือการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในระดับช่วงชั้น ได้แก่ ระดับชั้นปฐมวัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก และระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม โดยในแต่ละช่วงชั้นจะมีการ PLC ร่วมกันกับผู้ปกครองหรือชุมชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ภาพการจัดกิจกรรม การพัฒนาและการออกแบบการจัดการเรียนการสอน
เล่าเรื่องจากภาพ
เล่าเรื่องจากภาพ
อ่าวันนี้กิจกรรมเล่าเรื่องจากภาพของการ์ตูนมีอุปกรณ์อยู่ในกล่องวิเศษนี
เย้
้
ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อ่ะ
แล้วก็เจ้าหญิงมาเจอยักษ์
อืม
แล้วก็มาเจอบ้านวิ่งไปบ้านไป
อืม
แล้วก็เจอผลไม้ แล้วก็เจอ ต้นไม้ผี แล้วก็เจอ ใครมาช่วยเจ้าหญิงนี่ได้ แบบการขยายสมองพอ ไก่อยู่ในตะกร้าสามสี่แม่
เราจะมีลูกบอลสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะมาให้นักเรียนรู้จักกัน ในลูกบอลเนี้ยจะมีสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเยอะแยะเลย O N D
W O two T H R E E C F O U R F I V S I A C C T S E V E N seven.
ตัวอย่างการดำเนินงาน PLC ที่ผ่านมา ระดับชั้นปฐมวัย ทางคณะครูประถมวัย มีการวางแผนดำเนินการ PLC โดยจัดตั้งกลุ่ม PLC ปฐมวัย เพื่อวิเคราะห์และระบุปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน ปัญหาการเรียนรู้ที่ผ่านมา Model Teacher ได้วิเคราะห์งานนักเรียนด้วยผังก้างปลาไว้ดังนี้ ปัญหาที่พบ นักเรียนขาดความสนใจในการทำงาน ปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหามีดังนี้ หนึ่ง ครูผู้สอนไม่ได้สอนในชั้นเรียน เป็นการสอนผ่านคลิปวิดีโอ สอง สื่อการสอน สื่อการสอนเป็นรูปแบบใบงานซ้ำๆ ไม่กระตุ้นความสนใจ สาม นักเรียนไม่มีแรงจูงใจในการทำงานหรือกิจกรรม เบื่อหน่ายการเรียน และขาดความรับผิดชอบ สี่ สภาพแวดล้อม เนื่องจากนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน นักเรียนบางคนอาจขาดการเอาใจใส่จากผู้ปกครอง ผู้ปกครองไม่มีเวลาเป็นต้น เมื่อพบปัญหาแล้ว Model Teacher ได้ทำการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ นำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้กับกลุ่ม PLC และพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้สื่อและเครื่องมือวัดผล ซึ่งสื่อนวัตกรรมที่ Model Teacher สนใจนำมาแก้ปัญหาในครั้งนี้ คือชุดกิจกรรม Happy Box เป็นชุดกิจกรรมนำไปใช้ที่บ้าน เพื่อฝึกทักษะต่างๆ ควบคู่ไปกับการเรียนผ่านคลิปวิดีโอ ช่วยกระตุ้นความสนใจของเด็กๆ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กอีกด้วย จากนั้น Model Teacher ได้เปิดชั้นเรียนให้ Buddy Teacher ได้มาสังเกตการสอนร่วมกัน เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่าข้าวเนี่ยปลูกมาได้ไหม กิจกรรมนำไปใช้ที่บ้าน วันนี้นะคะเราจะมาทำการปลูกข้าวแบบอนุบาลกันค่ะ จากนั้น Model Teacher ได้ร่วมกันสะท้อนคิดในกลุ่ม PLC หลังได้เปิดชั้นเรียน โดยนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ปรับปรุงแล้วไปใช้สอนจริง โดยมี Buddy Teacher สังเกตการสอนจากคลิปวิดีโอ ทำให้ได้รับ feedback ได้รู้ในสิ่งที่ทำได้ดี และสิ่งที่ควรพัฒนา สามารถนำสิ่งที่ได้ข้อเสนอแนะต่างๆ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในแผนรายต่อไป ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียนมีวัฒนธรรมในการทำงานที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และมีความพร้อมสำหรับการฝึกประสบการณ์ของนักศึกษาครูในโครงการครูรักถิ่น สอง ผู้บริหารและคณะครูมีทักษะและสามารถนำกระบวนการ PLC มาใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการโรงเรียน และการจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สาม ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ และภาคภูมิใจ เห็นคุณค่าของตนเอง สี่ ชุมชนเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา และให้ความร่วมมือ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน หนึ่ง ครูผู้สอนไม่ตรงวิชาเอก ทำให้ครูยังไม่เข้าใจวิธีการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอง การทำกิจกรรม PLC ร่วมกับผู้ปกครองในสถานการณ์ปัจจุบัน ทำให้มีความยากลำบาก เนื่องจากต้องใช้ช่องทางออนไลน์ในการติดต่อสื่อสาร บางครอบครัวไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ข้อเสนอแนะและแนวทางการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ครูที่มีความรู้ความสามารถในวิชาเอก ร่วมกันทำ PLC และเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการสอนร่วมกัน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม สอง แจ้งข้อมูลข่าวสารทั้งทางออนไลน์ และแจ้งส่วนตัวเมื่อมีโอกาสพบปะกับผู้ปกครอง ในช่วงเวลารับนักเรียนหลังเลิกเรียน แนวทางการพัฒนาต่อยอดของโครงการ ในการพัฒนาต่อยอดโครงการจะมีการจัดกิจกรรม PLC ระหว่างช่วงชั้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปัญหา วิธีการ เทคนิคการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น